สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูโอคนเดิมค่ะในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะและวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องของการตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลค่ะ ของเมื่อวานนี้กันก่อนเลยค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยอ่านในเรื่องของประเพณีตักบาตรเทโว แล้วก็จับคู่คำศัพท์ให้ตรงกับความหมายค่ะ โดยมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ มาเฉลยกันเลยค่ะ ข้อ 1 คำว่าถวายค่ะ มีความหมายตรงกับคำว่า คอควายนะคะ นั่นก็คือให้หรือมอบให้ค่ะ ข้อ 2 อุบัติ ตรงกับคำว่า ตรงกับงองูค่ะ คือคำว่าการเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ 3 เสด็จค่ะ ตรงกับข้อ กอไก่ค่ะ เสด็จแปลว่าไปนั่นเอง ข้อ 4 สวรรค์ ตรงกับข้อ สอโซ่ค่ะ สวรรค์หมายถึงโลกของเทวดา ข้อ 5 ค่ะ ประทับ ตรงกับข้อชอชิงค่ะ เพราะชอชิงนะคะคำว่าประทับเนี่ยหมายถึงอยู่ที่ หรือว่าอยู่กับที่นั่นเองค่ะ ข้อ 6 ประสูติ ตรงกับข้อจอจานค่ะ ซึ่งประสูตินะคะหมายถึงการเกิดหรือว่าการคลอดค่ะ 7. สิ้นพระชน ตรงกับข้อขอไข่ค่ะ เพราะสิ้นพระชน หมายถึงตาย ข้อ 8 ปรารถนา ตรงกับข้อชอช้าง ปรารถนาหมายถึง มุ่งหมายอยากได้ต้องการค่ะ ข้อ 9 นะคะ ประเพณี ตรงกับข้อยอผู้หญิงค่ะ เพราะประเพณีนะคะหมายถึงสิ่งที่นิยมถือปฏิบัติสืบต่อกันมา จนเป็นแบบแผนขนบธรรมเนียมค่ะ และข้อสุดท้ายปฏิบัตินะคะ ตรงกับข้อชอเชอค่ะ ซึ่งชอเชอนะคะ ปฏิบัติหมายถึง ดำเนินการไปตามระเบียบค่ะ ต่อมามาถึงหัวข้อเรื่องของเรากันค่ะ การตั้งคำถาม เป็นการแสวงหาความรู้ที่มีประสิทธิภาพนะคะ ก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่พัฒนาทักษะการคิด การตีความ การไตร่ตรอง การถ่ายทอดความคิด สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ค่ะ หลักการตั้งคำถามและก็ตอบคำถามเชิงเหตุผลนะคะ ข้อ 1 ก่อนที่จะมีการตั้งคำถามนั้นนะคะ เราก็ควรตั้งใจอ่านทำความเข้าใจกับเรื่องนั้นๆก่อนค่ะ 2 นะคะ มีการจดบันทึกระหว่างการอ่านในเรื่องที่สนใจ หรือมีข้อสงสัย 3 นะคะ จับใจความหรือว่าประเด็นสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ค่ะ ข้อ 4 คือการตั้งคำถามที่ชัดเจน ตรงประเด็นไม่กำกวม ข้อ 5 นะคะ ตั้งคำถามที่เหมาะสมถูกกาลเทศะ ข้อ 6 ใช้ภาษาที่สุภาพเข้าใจง่าย และใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์หรืออคติค่ะ ข้อ 7 นะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักคิดหลายแง่มุมค่ะ เพื่อจะได้คำถามที่หลากแนวคิดค่ะ ข้อ 8 นะคะ ตอบคำถามด้วยความเป็นเหตุและเป็นผลค่ะ มาเริ่มกิจกรรมของเรากันเลยค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านบทอาขยานเรื่องของเด็กน้อยค่ะ แล้วจากนั้นเราจะไปตั้งคำถามกันค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงพากเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกตั้งคำถามจากบทอาขยานนี้กันค่ะ ยกตัวอย่างการตั้งคำถามแล้วก็ตอบคำถามนะคะ เราก็อาจจะตั้งว่า เพราะเหตุใดเราจึงต้องศึกษาเล่าเรียน แล้วเราก็ตอบคำถามจากคำถามที่เราตั้งนะคะ เพราะเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ สามารถนำความรู้ที่ได้เรียนมาเลี้ยงชีวิตในอนาคตได้ ตั้งคำถามและก็ตอบคำถามแบบนี้นะคะ โดยยึดเอาในเรื่องของบทอาขยานเมื่อกี้มาตั้งนั่นเองค่ะ กิจกรรมวันนี้ก็ให้นักเรียนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องเด็กน้อยค่ะ ทั้งหมด 2 คำถามนะคะ แล้วก็ตอบคำถามด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูโกก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ